ห้า ความเชื่อผิดๆ กับที่นั่งเด็ก Car Seat ในรถยนต์
สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะส้มก็นำสาระดีๆนะคะ มาฝากลูกเพจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อเรื่องนะคะห้าความเชื่อผิดๆนะคะ เกี่ยวกับที่นั่งเด็กนะคะ Car Seat ในรถยนต์นะคะ ก็จะมีความเชื่อผิดๆยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยค่ะ
หนึ่งนะคะ หัน Car Seat ออกไปข้างหน้านะคะ ตามปกติพ่อแม่นะคะ มักจะติดตั้ง Car Seat หันไปด้านหน้ารถนะคะ เหมือนปกติที่ทุกคนในรถนั่งกันนะคะ แต่หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ แรงปะทะจะทำให้สายรัดของ Car Seat นะคะ รัดที่คอเด็กได้นะคะ อีกทั้งนะคะยังส่งผลไปยังกระดูกต้นคอและเส้นประสาทไขสันหลังอีกด้วย เนื่องจากกระดูกคอนะคะ และหลังของเด็กยังไม่แข็งแรง พอที่จะรองรับกับแรงกระชากหรือแรงปะทะได้นะคะ ดังนั้นวิธีนั่งที่ถูกวิธีนะคะ ก็คือการตั้ง Car Seat นะคะ หันไปทางเบาะหลังของยานพาหนะนะคะ เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะช่วยลดแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแรงกระแทกจากศีรษะต้นคอและกระดูกสันหลังนะคะ รวมไปถึงอวัยวะสำคัญต่างๆของร่างกายนะคะ และควรให้เด็กนั่งนะคะ ในวิธีนี้จนถึงสองขวบนั่นเองค่ะสองนะคะ คาดสายรัดหลวมหรือพลิกกลับด้านนะคะ การคาดสายรัด Car Seat ที่หลวมจนเกินไป หรือปล่อยให้สายพลิกกลับด้านนะคะ อาจจะทำให้ตัวเด็กหลุดออกจากเบาะที่นั่งได้ วิธีคาดสายรัดที่ถูกวิธีนะคะ ควรจัดสายรัดให้เรียบไปกับตัวเด็ก อย่าให้สายพลิกกลับด้านนะคะ และปรับสายให้กระชับกับตัวเด็ก ถ้ายังหยิบสายรัดขึ้นด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นจีบขึ้นมาได้นะคะ แสดงว่าสายรัดยังหลวมเกินไปนั่นเองค่ะสามนะคะ คลิปล็อกสายอยู่ในตำแหน่งต่ำนะคะ ไม่ควรให้ตัวล็อกหรือคลิปของสายรัดอยู่ต่ำจนเกินไป หรือผิดตำแหน่งที่คู่มือได้แจ้งไว้นะคะ พอเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ อาจทำให้ตัวเด็กหลุดออกจากเบาะที่นั่ง รวมไปถึงนะคะ อาจได้รับบาดเจ็บในส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนะคะ วิธีติดคลิปหรือตัวล็อกที่ถูกวิธีนะคะ ควรติดตั้งคลิปหรือตัวล็อกให้อยู่สูงนะคะ ระดับเดียวกับรักแร้ของเด็ก หรืออยู่ตรงกลางหน้าอกของเด็กนะคะ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องที่สุดนั่นเองค่ะสี่นะคะ สวมชุดคลุมเด็กหนาเกินไปนะคะ ไม่ควรใส่เสื้อผ้าหรือมีอะไรปกคลุมหนามากจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้สายรัดและตัวล็อก Car Seat นะคะ ไม่ได้ป้องกันร่างกายของเด็กได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ วิธีสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ที่ถูกต้องก็คือควรเลือกเสื้อผ้านะคะ ที่พอดีกับตัว สวมใส่สบายนะคะ เพื่อให้สายรัดและตัวล็อกนะคะ ได้รัดกระชับกับตัวเด็กที่สุดนั่นเองค่ะห้านะคะ ใช้ Car Seat นะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ ก็ถ้า Car Seat นะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ ก็จะทำให้อุปกรณ์เนาะเริ่มเสื่อมสภาพนะคะ ไม่สามารถรับแรงกระแทกได้ดีนั่นเองนะคะ เท่ากับพวก Car Seat ใหม่ๆเนาะ ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรเช็คดูวันที่ผลิตของ Car Seat นะคะ แล้วก็ซื้อ Car Seat อันใหม่นะคะ ให้กับลูกน้อยเนาะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยของเรานั่นเองนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ห้า ความเชื่อผิดๆนะคะกับที่นั่งเด็ก Car Seat นะคะในรถยนต์นะคะที่ส้มได้นำมาฝากกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการวาง Car Seat นะคะในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะกับที่นั่งในรถนะคะ ควรศึกษานะคะจากคู่มือการใช้งานของรุ่นนั้นๆให้ละเอียดนะคะ เพื่อจะได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปกป้องลูกน้อยของคุณนะคะ ให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆนะคะที่ส้มได้นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับลูกเพจทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คลิปหน้านะคะส้มจะมีสาระน่ารู้นะคะ อะไรมาฝากอีกนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ